ลือหึงค่ะ นิวเคลียร์และเพชรจ้าเลิกกันแล้วค่ะ วันนี้วันที่ หก มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจข่าววันบันเทิงได้ออกมารายงานข่าวกรณีของดีเจเพชรจ้า เลิกลากันกับภรรยาสาวอย่างนิวเคลียร์หรรษา ก็มีการระบุแหล่งข่าวว่ามาจากคนใกล้ชิดค่ะ ว่าทั้งคู่เลิกลากันจริงๆ ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา แต่ก็ยังคงอยู่บ้านหลังเดียวกัน โดยทำหน้าที่เป็นคุณพ่อและคุณแม่ แต่ทางด้านของช่องวันบันเทิงเนี่ยได้ให้รายงานข่าวเพิ่มเติมอีกค่ะว่า มีการติดต่อไปยังดีเจเพชรจ้า ซึ่งเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า ตอนนี้เนี่ยยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นที่มีข่าวลือว่าเลิกลากันกับภรรยาอย่างนิวเคลียร์หรรษา แต่ยอมรับว่ามีคนโทรมาสอบถามเรื่องนี้มากกว่า หนึ่งร้อย สาย เบื้องต้นก็เดี๋ยวจะมีการออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ให้ได้ทราบกันอีกทีอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งทางทีมข่าวก็พยายามหยอดคำถามว่าข่าวลือที่ออกมามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ทางด้านดีเจหนุ่มเองก็ย้ำว่ารอฟังทีเดียวดีกว่า งานนี้จะเป็นยังไงก็คงต้องรอติดตามกันค่ะ